สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปปลูกบรอกโคลีเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นต้นกล้าที่เฮาเพาะไว้เนาะจ้า หลังจากที่เฮาได้ต้นกล้ามาแล้วก็มาเตรียมแปลงปลูกคือเก่าจ้า ปลูกลักษณะเดียวกันกับผักกะหล่ำดอกเลยเนาะจ้า ที่ลงคลิปไปครั้งที่แล้วจ้า วิธีการก็ก่นหลุมให้มันเป็นแถวแบบนี้เนาะจ้า ก่นให้มันเป็นแถวแล้วก็เคลียร์ให้มันเรียบ ระยะห่างของแถวก็ประมาณ 50 เซนจ้า ส่วนระยะห่างของต้นนี่ประมาณ 20 เซนเนาะจ้า หลังจากที่ขุดเตรียมแถวเตรียมแนวเรียบร้อย บัดนี้ก็มาปลูกจ้าพี่น้อง ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งปลูกเนาะจ้า สิได้แล้วไวๆ เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นการปลูกผักบรอกโคลีในไฮ่นาเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะจ้า หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเสร็จ เฮาก็มาเกี่ยวตอซังออก แล้วก็มาไถตากดิน พอไถตากดินแห้งแล้วก็มาไถยกร่องเนาะจ้า ต้นกล้าที่เฮาเตรียมไว้ก็สิพอดีกันกับน้ำในไฮ่นาบกเนาะจ้า แล้วก็สิมาย้ายปลูกผักลงในไฮ่นาตามคลิปนี้เลยจ้า นี่เนาะจ้า อันใดที่มันดินเป็นก้อนโคโลเคเลก็ใช้สันบักจกทุบให้มันแตกเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ไอ้หัวแปลงนี่สิเป็นผักกะหล่ำดอกเด้อจ้าพี่น้อง กลางแปลงมานี่สิเป็นบรอกโคลีเนาะจ้า ก็ปลูกเทิงกะหล่ำดอกเทิงบรอกโคลีล่ะจ้านี่ วิธีการปลูกกะใช้นิ้วจิ้มลงเป็นรูลงไปเนาะจ้า แล้วก็เอาฮากเสียบลงไปแล้วก็กดให้แน่นเนาะจ้า แต่ว่าระวังฮากหักเด้อจ้า เพราะว่าไอ้ต้นมันค่อนข้างจะเปราะแล้วก็กรอบเนาะจ้า แยกง่ายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง พันธุ์บรอกโคลีกับพันธุ์กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกนี่สีขาวนี่สิเป็นใบมนๆ เนาะจ้า ส่วนบรอกโคลีต้นกล้ามันนี่สิเป็นขอบใบหยักๆ จ้า นี่เนาะจ้า ดำห่างกันประมาณ 20 เซนจ้า ต่อหนึ่งต้น วิธีการก็บ่ยากจักหน่อยจ้าพี่น้อง นี่ก็ปลูกหลายเติบเนาะจ้า โตกะหล่ำดอกนี่เฮาปลูกบ่หลาย แต่ว่าบรอกโคลีนี่ปลูกหลายเติบจ้า แล้วปลูกหลายรุ่นพร้อมจ้า อันนี้เป็นรุ่นแรก กำลังสิเอาต้นกล้าลงนี่เนาะจ้า ส่วนอีกรุ่นหนึ่งกำลังเพาะเมล็ดอยู่เนาะจ้า นี่ก็ให้เบิ่งชัดๆ จ้า นี่ลักษณะใบมัน ขอบใบมันจะหยิกๆ แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ต้นบรอกโคลีเนาะจ้า ก็เทิงปลูกเทิงก่นร่องไปเนาะจ้าพี่น้อง ก็ปลูกไปเรื่อยๆ จ้า ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าหั้งยามมื้อเช้าจั่งซี้ เฮ็ดเวียกแป๊บเดียวแดดก็ขึ้น แล้วก็ร้อน ได้อากาศร้อนจัดจ้ะ หนาวแป๊บเดียว ก็บ่รู้ว่าผักเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า เพราะว่าอากาศมันเย็น เย็นแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาร้อนคือเก่าเนาะจ้า แถวใดที่เฮาปลูกเสร็จก่อนก็หดน้ำไปเรื่อยๆ แบบนี้จ้า ตอนหดน้ำนี่ก็ต้องเพียรจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ คันเฮาสาดใส่นี่ เดี๋ยวต้นมันสิถอนขึ้นเนาะจ้า ก็ตักมาหดหยอดเทื่อละขุมละขุมไปแบบนี้เนาะจ้า ก็สิปลูกจนว่าเต็มหนานนี่ล่ะจ้าพี่น้อง น่าจะได้หนานยาวๆ นี่กับอีกครึ่งหนานเนาะจ้า เพราะว่าต้นพันธุ์ก็จะเบิดพอดีเนาะจ้า ก็น่าสิปลูกไปสองแปลงใหญ่ๆ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิปลูกอิหยังต่อไปก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า ก็ซอยกันเนาะจ้า เทิงปลูกเทิงหดจะได้แล้วไวๆ นี่เนาะจ้า ก็อาศัยช่วงเช้ากับหลังเลิกงานนี่ล่ะจ้าพี่น้อง มาซอยกันเฮ็ดเนาะจ้า เพราะว่าจะให้ยายเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไหวจ้า ลูกเต้าก็มาซอยกันปลูกเนาะจ้า นี่ก็เป็นช่วงเช้าเนาะจ้า นี่ประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่งนี่ล่ะจ้า แต่ว่าแดดมันจัดแล้วเนาะจ้า แดดเปรี้ยงเลย หนานหนึ่งนี่ก็ยาวเติบจ้าพี่น้อง ปลูกอยู่ 2 มื้อเต็มๆ พุ้นจ้า จั่งเสร็จ ก็เทิงเกลี่ยแปลงเนาะจ้า เพราะว่าก่อนเฮาจะมาขุดเป็นแถวปลูกได้ เฮาก็ต้องมาเกลี่ยแปลงให้มันเรียบก่อนเนาะจ้า เกลี่ยเสร็จก็มาก่นฟื้นดิน ก่นฟื้นดินเสร็จก็มาเกลี่ยแถวให้มันดินมันร่วนมันซุยเนาะจ้า วิธีการก็ตามคลิปเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนปลูกใกล้ๆ อีกเนาะจ้า นี่ ปลูกเสียบลงแบบนี้เลยจ้า ขอแค่เหง้ามัน ฮากมันถมลงไปในดินเนาะจ้า จั่งใดก็ติดจ้าพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่เฮาปลูกได้ 3 คืนเนาะจ้า มันสิมีฮากขาวๆ ป่งออกมา เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพใกล้ๆ เนาะจ้า อันนี้หลังปลูกเสร็จมื้อแรกเด้อจ้าพี่น้อง หลังปลูกเสร็จมื้อแรก ยามมื้อเช้ามา มาเบิ่งผลงานกะต้นซื่นดีอยู่จ้า อันที่มื้อวานเหี่ยวถืกแดดคอหักตอซอแต่แซ ตอนนี้กะต้นกะซื่นขึ้นมาแล้วเนาะจ้า บาดนี้หลังจากนี้อีก 3 มื้อเนาะจ้าพี่น้อง สิมีฮากขาวๆ ขึ้นมา บาดนี้จั่งสิถึงเวลาใส่ปุ๋ยคอกจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า อันนี้เป็นภาพหลังจากปลูกได้แค่มื้อเดียวเนาะจ้า แต่ว่าช่วงนี้นี่ต้องหดน้ำให้ชุ่มเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือหดน้ำทุกมื้อเนาะจ้า เอาน้ำใส่ในร่องมันทุกร่องทุกร่องเลยเนาะจ้า เพื่อให้ดินมันดูดซับน้ำให้มันชุ่มชื้นเนาะจ้า บาดนี้หลังจากปลูกได้ 3 คืนเนาะจ้าพี่น้อง เห็นบ่นี่ มันสิมีฮากขาวๆ ขึ้นมารอบต้นเลยจ้า อันนี้ก็ส่งสัญญาณว่าใส่ปุ๋ยคอกได้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า หลังจากปลูกได้ 3 คืน ต้นก็คือติดแล้วเนาะจ้า แบบนี้ ก็มาใส่ปุ๋ยคอกเลยจ้า อันนี้เฮาเลือกใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวเนาะจ้า กะคอกอยู่ติดกับแปลงนี่ล่ะจ้า กะขนลงมาใส่เนาะจ้า หลังจากใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวเสร็จกะหดน้ำให้เปียกจ้าพี่น้อง บัดนี้ แต่ว่าน้ำนี่อย่าขาดเด้อจ้าพี่น้อง คันน้ำขาดนี่ต้นก็สิแคะแกนเนาะจ้า แล้วก็รสชาติก็สิบ่ค่อยแซ่บจ้า สิหืน ถ้าพอน้ำจั่งซี้รสชาติก็สิหวานกรอบเนาะจ้า หลังจากใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็มาหดน้ำให้ชุ่มแบบนี้จ้า ก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ปลูกผักกะหล่ำดอกบรอกโคลีก็บ่ได้ยากเนาะจ้า ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า